เอ้ยมึงหลุดนะ
ไม่หลุด
นะจ๊ะ
กูมั่นใจกูเคยถ่าย
ระวังแหลกแดก
กลัวปะล่ะ กูเปิด BGF ด้วยเนี่ย
โอ้โห เจ็ดครบ ไปจีบวัน
ไม่มันอยู่ทีมเดียวกับกูเหรอ <laughs> ชิบหายแล้ว
เออจัดไปไปตายกัน
เราไปแพ้ลง YouTube กันดีกว่า
เอาแพ้ทั้งทีต้องให้ชื่อเสียงกระชอนในทางลบ
เดี๋ยวจะเขียนชื่อคลิปว่าวงเล็บ OGC Raphael Gundam วงเล็บอีกทีแพ้กันละนาว
เอา คิดเคี้ยแค้นกูมีคนอ่อน
캐터펄트 스탠바이. 승리를 기원합니다.
ไปข้างบนมา
แม่มาจากไหนก็ไม่รู้
ไปหาไปหนึ่งตัวน่าเศร้า
แม่มาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วก็ตายหาไปแล้วสองตัว น่าเศร้า อู้ โอ้
เด้พอด้านหลัง
แม่
นี่ไงบวกอยู่
อยู่ด้านหน้า คุณคือใครโปรดบอกชื่อแซ่ชื่อเสียงเรียงนาม
มาจากไหน
โอ้ พ่อมึงเลยโอ้มึง
กูบิ๊กเหรอ
ไอ้ดอม
ตัวดอม ดอมมาเอ็ดดีเอ็ดดี
บวกกับเดทพอยอยู่
กูนี่แม่งผสมหุ่นรัวๆเลย
ฮะ โคโร แต่ถ่ายคลิปแล้วเขาจะแพ้ก็แพ้ไปด้วยกัน
นะ โอ้โหจัดไป เนี่ยใครวะเนี่ย โอ้ยเฮียเดือดทอย
เดี๋ยว
โอ้ย
ว่ะ
ลาดแม่งเลยชั่วเอาไม่ได้ดู
กำลังเข้า